สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายมงอีกแล้ว ตะเว็นก็ค่อยค่ำแลงลงแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ชมวิวนำเลาะบ้านยายมง ตะเว็นค่อยค่ำยามแลงแล้ว ยายมงก็สิมาเฮ็ดแนวกินอีก นี่ค่ะพี่น้อง เมนูของยายมง มื้อนี้ยายมงสิอ่อมเขียดค่ะ อ่อมเขียดน้อยพี่น้อง นี่จ้า เขียดน้อย ลวกน้ำร้อน แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ สิอ่อมใส่ผักอีตู่ ต้นหอม แล้วก็ใส่ใบมะระขี้นกค่ะ หรือผักไส่ เอิ้นยายมง บ้านยายมงเอิ้นผักไส่ล่ะค่ะ วัตถุดิบทั้งหลายก็มี นี่ค่ะ ก็เขียดน้อย ตะไคร้หั่นซอย พริก แล้วก็หอมหัวแดงค่ะ นี่ก็พริกลูกโดด อันนี้เป็นข้าวเบียร์แช่น้ำค่ะ ตำแช่น้ำ สิใส่ข้าวเบียร์จักน้อยๆ ค่ะพี่น้อง นี่คือวัตถุดิบทั้งหลายค่ะ ต่อไปยายมงก็สิลงมือตำเครื่องก่อนค่ะ ตำตะไคร้ก่อนค่ะ ไคร้แหลกก็เอาพริกกับหอมแดงลงไปเลยค่ะ ตั้งหม้อน้ำร้อนให้เดือดแล้วค่ะ ตำเครื่องแกงแล้วแล้วก็สิเอาลงหม้อเลยค่ะ เครื่องแกงลงในหม้อเลย หม้อเดือดก็เอาเขียดน้อยลงไปเลยค่ะ เอาเขียดน้อยลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า เกลือเล็กน้อยค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลา ข้าวเบียร์ลงไปพร้อมค่ะ ใส่ข้าวเบียร์จักหน่อย เพื่อน้ำสิได้ข้นค่ะ จะได้เป็นอั่วรั่ว แซ่บๆ ค่ะ แกงเขียดให้สุกค่ะ พริกลูกโดดค่ะ พริกลูกโดดลงไปเลย อ่อมเขียดง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮาล่ะค่ะพี่น้อง ชิมรสค่ะ ลงไปนำหน่อยหนึ่งก็แกงเขียดเฮาก็สิเป็นสีอั่วรั่วค่ะ ต่อไปก็ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ อ่อมเขียด อ่อมเขียด หมก อ่อมเขียด อ่อเขียดล่ะค่ะพี่น้อง รั่วๆ แซ่บแล้ว เป็นตาแซ่บแล้วค่ะ ก็ใบมะระค่ะ ใส่ทีหลังหมู่จ้า แล้วแล้วจ้า อ่อมเขียด อ่อเขียดแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดหม้อได้เลย แล้วจ้า แขนเอเล่พี่น้อง ต่อไปก็ไปตักใส่จานเลยค่ะ แล้วแล้วจ้า อ่อมเขียด พร้อมเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง อ่อมเขียดน้อย แล้วแล้วจ้าพี่น้อง อ่อมเขียดน้อย แซ่บๆ ยามแลง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ยายมงก็จบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ